บรรยากาศของการพาช้างมารับงานแสดงวันนี้นะครับ สวัสดีครับบรรยากาศของการพาช้างมารับงานแสดงวันนี้นะครับมาดูช้างแสนโลของเราน่ารักไหม
一双皮的半亏一边，我跟你说。
可以吧？